สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปทานอาหารมื้อเย็นนะคะ ที่สวนอาหารทอกุ้งเผาอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าร้านนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเช็คอินนะคะ เราไปถึงยามเย็นแล้วนะคะ ประมาณเกือบ4 โมงเย็นนะคะ บรรยากาศของร้านก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกุ้งนะคะ ว่าไซส์ต่างๆ จะมีขนาดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ ก็คือราคา 450 บาท ก็ถือว่าไม่เล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไปนะคะ กุ้งเขาจะมี 3 ขนาดด้วยกันก็คือราคา 380 แล้วก็ 600 บาทนะคะ ขนาดใหญ่ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ก็เหมาะกับการถ่ายรูปอย่างที่ว่านะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็เหมาะกับการไปร้านนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเลือกซุ้มที่เราจะนั่งกันอยู่นะคะ ว่าเราจะเลือกนั่งตรงซุ้มไหน ซุ้มของเขาจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่ามีเก้าอี้กับนั่งพื้นนะคะ แต่ละซุ้มของเขานะคะก็จะมีเป็นตะข่ายนะคะ ที่ยื่นออกไปสามารถนั่งนอนได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรายการอาหารนะคะ ว่าเมนูแต่ละเมนูจะมีอะไรบ้าง ก็จะเน้นไปที่กุ้ง มีหอย มีหมึก มีปลานะคะ ก็ราคาของเขาก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ ปานกลางแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ก็เมนูเขามีหลากหลายหลากหลายมาก มีหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับให้เราเลือกสั่งทานตามที่เราชอบเลยนะคะ เมนูแรกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นกุ้งทอดซอสมะขามนะคะ ที่เราสั่งซื้อกุ้งในราคา 1 กิโลครึ่งนะคะ ก็คือราคาต่อกิโลก็คือ 450 บาทนะคะ อันนี้ครึ่งกิโลก็ได้ 8 ตัวนะคะสำหรับไซส์กลางนะคะ อันนี้เป็นกุ้งทอดซอสมะขาม เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็น ส้มตำไทยนะคะ อันนี้จะเป็นตำไทยออกรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้ราคา 70 บาทนะคะ เขาก็จะโรยด้วยกุ้งแห้งตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงก็คือเป็นผักนะคะ ก็จะเป็นกะหล่ำปีนะคะกับ ถั่วฝักยาว เมนูนี้นะคะก็จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ เขาเสิร์ฟเป็นหม้อไฟเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปริมาณกุ้งที่เป็นไซส์กลางครึ่งกิโลนะคะ ถ้าเราไม่ได้สั่งกุ้งแบบเอาไปทำให้เขาทำให้นะคะ เราก็สามารถสั่งเป็นเมนูได้ อันนี้ก็จะตกอยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ พอดีรอบนี้เราสั่งเป็นกุ้งเป็นกิโลนะคะ รวมทั้งหมด 1 กิโลครึ่ง จัดทำทั้งหมด 3 เมนูด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นกุ้งผัดซอสมะขามนะคะ แล้วก็จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้น แล้วก็กุ้งเผา อันนี้ก็จะเป็นครึ่งกิโลของไซส์กลางนะคะ กุ้งเขาจะมี 3 ขนาดด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นไซส์เล็ก 380 บาท ไซส์กลาง 450 แล้วก็ไซส์ใหญ่ 600 บาทนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็เขาจะให้ต่อคนเลยนะคะ ก็จะได้มา2ถ้วยด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติของต้มยำกุ้งน้ำข้นจะรสชาติเป็นแบบไหนนะคะ รสชาติของเขาก็ยังจัดจ้านนะคะ เราไปทุกครั้งนะคะ เราก็ต้องสั่งต้มยำกุ้งน้ำข้นนี้นะคะ เดี๋ยวเมนูถัดไปนะคะ เราก็ จะลองทานส้มตำนะคะ เป็นตำไทย รสชาติของเขาก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้เราก็จะมาทุกครั้งเราก็สั่งเป็นเมนูนี้ถ้าเราจะทานส้มตำนะคะ ก็อร่อยค่ะ รสชาติของเขาก็จะไม่เผ็ดมากนะคะ ออกเปรี้ยวหวาน สำหรับคนที่ชอบทานตำไทยนะคะ ถ้าตำลาวก็จะอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตำไทยกุ้งสดนะคะ ที่เราเคยสั่งมาทานก็จะอยู่ที่ 150 บาท เดี๋ยวเราจะลองไปทานกุ้งเผานะคะ กุ้งเผาของเขาก็จะขนาดไซส์กลาง กุ้งก็ยังเป็นๆอยู่ พอเราสั่งเผานะคะ เขาก็ชั่งกิโลแล้วก็นำมาเผาให้เราใหม่ ๆ เลยนะคะ กุ้งที่สดๆนะคะ ก็จะทำให้รสชาติแล้วก็เนื้อกุ้งนะคะ เด้งแล้วก็รสชาติก็ยังดีอยู่นะคะ ก็คือสดใหม่ พอทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อร่อยนะคะ ตอนเราไปวันนั้นนะคะ ก็เป็นอากาศช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศดี นั่งเป็นซุ้มเป็นส่วนตัวนะคะ ใครสนใจชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็มาทานกันได้นะคะ ที่สวนอาหารทอกุ้งเผาอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้ทางเราก็มาประมาณ 3 ครั้งแล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะ คนที่สนใจค่ะ ขอบคุณค่ะ